ปรากฏการณ์สร้างแรงบันดาลใจครั้งสำคัญกับภารกิจเปลี่ยนแปลงสังคมของ สี่ ซุปเปอร์สตาร์แห่งยุค ผนึกกำลังกับ สี่ คอลัมนิสต์แห่งรายการเจาะใจ
ต้องยากอะอัดไปให้เต็มผมเชื่อ
สังคมต่างกัน
บอกแค่โอกาส
พลาดไม่ได้กับเจาะใจ The Moment สาม เมื่อหัวใจยังเต้น
ตอนนี้ก็ เช้ามากครับห้างยังไม่เปิดเลยก็มาเตรียมพร้อมแล้วพยายามเลือกชุดที่น่าจะเปลี่ยนสบายที่สุดเพราะต้องแปลงโฉมกันยกใหญ่เลยวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับเอ้ยยังรออยู่เลยเนี่ย
อ้าวสวัสดีครับ สวัสดี เดี๋ยวดิมันยังไม่ยังไม่สุด
โอ้เดี๋ยวจะผมเผ้าอะไรจะเปลี่ยนเลยว่า
ดูดิ เดี๋ยวใส่วิกเลย
อืม
จะสังๆนิดนึงอะ ตอนนี้จริงๆขั้นตอนโดยรวมก็เสร็จแล้วครับแต่ว่าติดอยู่นิดนึงคือเรื่องคิ้วผม คือว่าคิ้วมันค่อนข้างเข้มแล้วมันค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์ผมนิดนึงก็เลยต้องพยายามแบบทำคิ้วให้มันต่างไปจากเดิมครับ
ก็ตอนนี้เต๋อก็เตรียมตัวใกล้เสร็จแล้วนะฮะผมตั้งชื่อให้ใหม่ว่าเป็นพี่สมศักดิ์นะครับพี่สมศักดิ์ก็พร้อมจะออกโรงแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมก็จะลงไปประจำตำแหน่งนะฮะดูว่า จะเซ็ตกล้องอะไรยังไงดีแล้วก็จะนั่งตรงไหนดีนะครับผม ก็ มาที่มาร์กแล้วนะฮะ เริ่มทำอาชีพ ขอทานนะฮะหลังจากซ้อมกับ ญาติๆที่บ้านมาหลายวัน
ขอเงินหน่อยครับใช่ครับ
<laughs> โอเค เอาละครับเริ่มการขอ อ่าเริ่มได้ตังค์แล้วครับได้ตังค์แล้ว โหบาทแรกของวันนะฮะ ซาบซึ้งใจ นี่สินะเงินที่หามาได้ยาก ผมรู้สึกผมใช้เพื่อนยังไงก็ไม่รู้นะฮะแต่ <laughs> เอาครับรอดูต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ พี่ครับโทษทีฮะ เรากำลังทำวิจัยสังคมเรื่องขอทานกันอยู่ครับอยากรู้ว่าเมื่อกี้พี่เดินผ่านไปแล้วใช่ไหมแล้วหันกลับมาเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างครับที่พี่ให้เงินขอทานแต่ละคนเพราะอะไรยังไงครับ
คนเราสังคมไทยเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนก่อนละ
ครับ
ต่างคนก็ต่างเห็นแก่ตัว
ครับ
เราก็ช่วยกันได้ช่วยกันไปครับผม
ครับ
มันก็แล้วแต่ว่าสภาพของคนแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้าง
อืมครับ
บางคนก็คิดว่าเออ การเป็นขอทานอย่างเงี้ยจะเป็นอาชีพที่มัน
ครับ
เหมือนกับว่ารังเกียจสังคม
ครับ
แต่คือผมมองว่า ในเมื่อเขาไม่มี
ครับ
เรามีก็แบ่งเขา
อันนี้เราลองถามถามดูเล่นๆนะฮะรู้สึกบางครั้งแบบไม่ยุติธรรมกับพวกเราไหมที่นั่งอยู่แล้วมีคนเอาจับเราเป็นเหมือนตัวประกันว่าคุณอยู่ดีกินดีคุณต้องให้เราคุณรู้รู้สึกผิดอะไร
ถามว่าเป็นตัวประกันไหมแต่ว่ามันเป็นความคิดของบุคคลอีกนะ
อืม อืม
คือเราจะไปข้ามสิทธิ์เขาไม่ได้
ครับ
คุณจะให้เรื่องของคุณ
ครับ
ผมจะให้เรื่องของผม
อืม
สิทธิของผม ผมมีสิบบาท
ถ้า
ผมแบ่งให้สองบาท
ครับ
ผมกลับบ้านได้
อืมครับโอเคขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับพี่
ได้เยอะอย่างไม่น่าเชื่อ
ไหนไหนดูหน่อยดูหน่อย
นี่เป็นส่วนหนึ่ง
อันนี้ประมาณ ห้าสิบบาท
เพราะว่า กลัวว่าถ้ามันในนี้มันเยอะเกินไปแล้วแบบคนเขาจะไม่ให้อ่ะแต่ก็รู้สึกว่าได้เยอะแล้ว
ซึ่งทั่วไปเขาก็ใช้มุกนี้กันเนาะ
ใช่
โอ้โหเฮ้ย เยอะมากอะ พวกเราเหมือนแก๊งมาเฟียเลย <laughs> แบ่งตังกัน แล้วได้
เราดูไม่เหมือนนายเหมือน
<laughs> แล้วส่วนใหญ่เขาให้กันเพราะอะไร
คิดว่าน่าจะสงสารเพราะว่าตอนแรกๆพยายาม พยายามใช้มุกแบบแบบ นิ่งๆแล้วก็ยกมือไหว้ยกมือไหว้เขาก็ไม่ค่อยให้กันนะ
เมื่อกี้เราแบบลองการแสดงลองอะไรแล้วเราลองทางร่างกายบ้าง
อ่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราควรจะไปแต่งหน้ากันเพิ่มพักแป๊บหนึ่งแต่งหน้าเพิ่มให้ให้ดู ดูเฮียสมศักดิ์ดูชีวิตรันทดก่อน
มันดูสนุกนะ
<laughs> นะโอ้โหเฮ้ย
ฮะ
มือแขน
เออเนี่ยเราเฮ้ยกินอันนึงดิ
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว คือจริงๆอยากให้เป็นแบบรู้สึกเป็นขอทานจริงๆไง
ไม่ใช่นี่มันคัดแล้วไง
ใช่ใช่แต่ว่าแบบมันก็ต้องแบบว่าจากข้างในใช่ป่ะล่ะมันต้องลองจริงๆอยากลองแล้วไม่ใช่เหรอขอขอขอวันเดียวขอวันเดียวนะเออ
เฮ้ย ไม่มันซีเรียสไปเปล่าวะมัน
จะได้เข้าใจไงว่าขอทานจริงๆเขาเป็นยังไงกันบ้างอะไรเงี้ย
พี่ครับขอเงินหน่อยได้ไหมครับพี่ครับ พี่ครับ พี่ครับผมขอเศษเหรียญเศษตังค์ได้ไหมครับพี่ พี่ครับ คุณครับขอบคุณ ครับเดียวก็ไม่ได้หรอครับ ไม่ได้ไม่ได้ งั้นผมส่งพวกเราไปเลยนะ ขอให้เจริญเจริญ เราไม่เวลานะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ซอยนี้ค่อนข้างเหมาะเพราะว่าคนจะเดินไปเดินมาแล้วก็คนเยอะแต่หนีหนีเต๋อไม่ได้แน่นอนนะฮะเพราะว่ามันแคบอยู่
พี่ครับมีเศษเหรียญเศษตังค์พี่ครับพี่ครับผมขอเศษเหรียญเศษตังค์ให้ผมกินข้าวหน่อยได้ไหมครับพี่ครับ พี่ครับ
เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยเหนื่อยมาก เพราะว่า ตรงนี้คนมันเยอะไงพอคนมันเยอะแล้วก็
อืม อืม
มันไม่มีทางหลบไปไหนแล้วก็จะแบบหันซ้ายหันขวาก็เจอคนแล้วก็ขอไปเรื่อยอ่ะ
เมื่อกี้ไปไปคุยกับคนรอบๆก็น่าสนใจดี
ได้
บาง
อืม
บางคนเขาก็บอกว่าให้ไปเถอะเออเท่าไหร่ให้ไปบางคนก็บ่นแบบเกะกะหน้าร้านมาทำไมเนี่ยอะไรเงี้ยเออน่าจะมันต้องมีคนคิดทุกแบบอยู่แล้วแหละ
เหรอ เริ่มมีเริ่มมี
นี่ตกลงได้มาเท่าไหร่เนี่ย
ถ้ารอบนี้รอบเดียวรู้สึกจะสองร้อยกว่าบาทเกือบน่าจะเกือบเกือบสามร้อย
บวกกับเมื่อเช้าอีกสองร้อยกว่า
เมื่อเช้าสองร้อยยี่สิบ
อ่า
ตอนกลางวันได้มาแปดสิบ
สามร้อยบวกอีกเอาห้าร้อยกว่าบาทละ
สามร้อยห้าร้อยห้าร้อยกว่าบาท
เฮ้ยกินข้าวได้แล้วเนี่ย
เปลี่ยนชุดเลยปะล่ะแล้ว
ไม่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 เราลองแบบ ลองเอาเนี่ยเรามีเงินดูซิเขาจะให้เราซื้อไหมไปกินร้านหรูเลย
โอ้มัน หิวอ่ะ
หิวหิว
ปวดท้องเลย
ก็บอกแล้วให้กินข้าวกินปลาเออ
เนี่ยบอกอะไรขนมจีบยังไม่เก็บเลย
<laughs>
น้องน้องขอโทษขอโทษพี่เออ ขอขอออกไปจากร้านได้ได้ไหมครับ
ผมมีมีมีเงินครับนี่ครับ
งั้นพี่ขอแล้วกันนะได้ไหม คือ
งั้นงั้น
แขกเขา
งั้นผมซื้อใส่ถุงได้ไหมแล้วผมรอในนี้ได้ไหมครับ
น้องน้องไปร้องข้างนอกดีกว่านะครับพี่ขอพี่ขอแล้วกันพี่พี่ไม่ได้ไล่นะ
โอเคตอนนี้เต๋อเราก็ได้กินข้าวแล้วนะฮะ ภูมิใจไหมในการแบบหาซื้อกินได้เอง
ไม่คือจริงๆอยากกินในร้านมันมากกว่า
เออแต่เขาไม่ให้เนี่ย
แต่มันมันหิวมันไม่ไหวแล้วอะ
เออแล้วเมื่อกี้กินอะไร
หมูปิ้ง
เท่าไหร่
สองไม้สิบบาท
<laughs> หาเดินได้ห้าร้อย
นั่งห้าร้อยกว่าซื้อสิบบาท
ซื้อหมูปิ้งกิน นะชีวิตคนเรา เราเดินมาใกล้ถึงสะพานพุทธแล้วซึ่งเขาบอกแถวนั้นกลางคืนจะคึกคักหน่อยเดี๋ยวเราย้ายไปสะพานพุทธกันดีกว่า
อ่า ได้พี่ครับผมขอนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบขอบครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับป้าครับ เอ่อ ทำรายการเกี่ยวกับเรื่องขอทานกันอยู่ฮะแยกยังไงระหว่างคนที่น่าจะให้กับคนที่ไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย
อ้าวก็คนดีๆจะไปให้เขาทำไมอะเนาะเขามาขอเราก็ไม่ให้คนดี คนมือตีนมือดีไม่ให้ คนตาบอดขาไม่ดี แขนไม่ดีนี่ให้
อืมแล้วเราเคยเห็นคนแกล้งไหมแกล้งตาบอดแกล้งขาไม่ดีแขนไม่ดีอย่างเงี้ย
ไม่
มันเป็นยังไงฮะ
เขาก็แกล้งทำแบบขาที่แรกเขาก็เดินมาทำขาขาไม่ดีขานั่นข้างหนึ่งพอเวลานั่นนั่นก็เวลาผ่านแล้วเขาก็เดิน
รู้รู้สึกยังไงฮะเวลาเห็นอย่างนั้น
เขาอย่างนี้ไม่ให้ก็ดี
<laughs>
พี่ครับมีเศษตังค์เศษเหรียญให้ผมหน่อยไหมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สรุปภารกิจเราก็เริ่มประมาณเก้าโมงตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่ม สิบสอง สิบสามชั่วโมง
เต็มเต็ม
ทั้งวันได้เท่าไหร่
ทั้งวันนี้ก็มีพันกว่าบาทเหมือนกันพันพันต้นต้น
พันกว่าบาทที่เราได้มา
เราควรเอาไปทำสิ่งที่ดี
ก็เดี๋ยวไปทำบุญไปบริจาคกันดีกว่าอย่าเอาไปใช้เองเลยนะฮะเดี๋ยวอนาคตจะต้องมาขออย่างนี้กันจริงๆ
ๆนั่นน่ะสิ
<laughs> บาปกรรมมีจริงนะครับผม
ครับ
แล้วหลังจากนี้เต๋อจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไงบ้าง
โอ้แน่นอนอย่างแรกเลยคือผมจะพยายามรู้คุณค่าของเงินให้มากขึ้น
อืม
แล้วก็ อย่างที่สองคือผมก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะบางทีเวลาที่เราต้องให้เงินแบบขอทานเหล่านี้ว่าขอทานอาจจะทำการแสดงเหมือนอย่างที่ผมทำในวันนี้หรือเปล่า หรือว่าขอทานอาจจะมีความจำเป็นจริงๆเนี่ยมันก็แบบเหมือนทำให้เราต้องเลือกให้มากขึ้นนะครับ
ซึ่งผมก็รู้สึกตรงนี้เหมือนกันว่า คนเรา การให้เป็นเรื่องดีแต่ว่าต้องเช็คตัวเองตลอดเวลาว่าเรากำลังให้เพราะอะไรอยู่นะฮะแล้วก็นั่นก็จะเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเหมาะกับการสำรวจครั้งนี้การที่เราออกมาพูดเรื่องราวของหัวใจที่ยังเต้นอยู่ครั้งนี้เพราะว่าหัวใจของมนุษย์ทุกครั้งก็ โดนกระตุ้นโดยการช่วยเหลือผู้อื่นเสมอนะฮะแต่ว่าที่สำคัญคือหัวใจเราต้องไม่หยุดเรียนรู้ไปด้วยนะฮะแม้แต่ทุกเรื่องในชีวิตเนี่ยก็ย่อมย่อมมีประเด็นมีความคิดอะไรต่างๆให้เราสำรวจตัวเองและเข้าใจมันมากขึ้นพอเข้าใจตัวเองปุ๊บเต๋อก็เข้าใจผู้อื่น
ถูกต้อง
ด้วย
อ่าใช่เลย
อ่าแล้วเต๋อเดินไปเดินมาเจอขอทานวันหลังเต๋ออาจจะนั่งคุยด้วยก็ได้
เออเอ้ยจริงๆน่าสนใจมากนะ
<laughs> นะฮะ
คือเขามีอะไรน่าสนใจหลายอย่าง
อืม
มากๆเลย
ครับก็ตราบใดที่ยังหัวใจยังเต้นอยู่ก็อย่าหยุดเรียนรู้กันครับ
เป็นประเด็นที่เราเดินผ่านทุกวันในท้องถนนเราไม่เคยนึกถึงลึกซึ้งว่ามันจะมีอะไรซ่อนอยู่หลายอย่างมาก ผมนึกอะไรได้หลายอย่างมากเลยผมรู้สึกเหมือนว่าจริงๆเราทุกคนก็คล้ายๆกันหมดทั้งเราทั้งขอทาน เราจิ้มไปที่จุดอะไรบางอย่างที่เขาต้องปล่อยเงินออกมา
ครับ
อ้าวถามทางนี้ก่อน
อ่าครับผม
ค่าแรงขั้นต่ำตอนนี้รัฐบาลให้สามร้อยบาทคุณอยู่เช้าถึงค่ำคุณได้ไปพันกว่าบาท
ครับ ประมาณพันสอง ได้ครับ
คือนี่ขอจริงๆแค่ประมาณสักสี่ชั่วโมงนะฮะตี
เวลาทำงานจริงสี่ชั่วโมง
ถ้าสมมุติว่าขอวันหนึ่ง
ครับ
แปดถึงเก้า ชั่วโมง สองพันห้าร้อย สามพัน นี่เป็นไปได้มากๆ
เป็นไปได้ เอาแล้วเว้ยเฮ้ย
เอาไหมครับใครอยากลองฮะเดี๋ยวมีเมคอัพดีๆนะฮะทีมงานหาให้
ไม่อันอ่าถ้าเอาประเด็นนี้ก่อนนี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าไม่มีทางหมดหรอกครับ ถูกไหมครับ
อืม
จริงๆคือแบบ
ครับ
พวกเราก็ไปหลอกเขามานะฮะพูดกันตรงๆเลยพวกเราไปหลอกเอาตังค์เขามา
ใช่ครับ
ผมจะเรียนถามท่านผู้มีเกียรติที่ชมไปจนจบสมมุติท่านผู้ชมไม่รู้จักขอทานคนนี้ตอนเขาแปลงร่างแล้ว ไม่รู้จัก
เหยินๆหน่อยเหยินเหยินเหยิน
อ่าพี่สมศักดิ์เนี่ยนะมีคนเชื่อในกระบวนการของจิตใจว่าเราทำเพราะเรามีกรุณาเราไม่สามารถทนเห็นคนมีความทุกข์ปล่อยผ่านไปได้เราทำให้เขาลดความทุกข์ลง เพราะเราอยากทำ แต่บางคนคิดไปไกลกว่านั้นว่ากระบวนการที่เราทำด้วยความกรุณานั้น ไปส่งเสริมกระบวนการอื่นต่อนกก็ต้องถูกไปจับมาใหม่
อืม
เพราะมันมีคนปล่อย
ซึ่งตอนที่สำรวจอยู่นี้ก็มีคนคิดทุกรูปแบบนะฮะมีตั้งแต่คนบอกว่าสบายใจให้แล้วให้สบายใจก็ให้ไปเถอะบางคนก็บอกต้องดูก่อนความน่าสงสารเยอะขนาดไหนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือระดับความน่าสงสารมีผลต่อการนั้นซึ่งแปลว่าถ้ามองในแง่ธุรกิจหน่อยแปลว่าความน่าสงสารแปลเป็นสินค้าได้
อ่า อืม ใช่
แล้วถ้าไปขายตรงหน้าแบบ direct sale เหมือนที่เต๋อทำก็คือแบบยืนอยู่ไปขายเลยคุณเคยคิดไหมว่าคุณต้องการให้เงินขอทานอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเหมือน direct sale ตามทีวีอะไรเงี้ยฮะ
อ่าฮะ
เพราะงั้นมองในแง่หนึ่งผมกลับรู้สึกว่าเดินไปเดินมาเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ขายได้ฮะแต่พอมีปัจจัยมากระตุ้นให้เรารู้สึกตรงนั้นเนี่ยมันก็จะต้องซื้อสินค้าโดยไม่ได้คิดอะไรมากนะอย่างเช่นแบบปกติไม่รู้สึกว่าตัวเองดำแต่เพราะว่ามีครีมหน้าขาวโผล่มาให้เห็นก็เลยรู้สึกตัวเองดำไปโดยปริยาย
อือฮึ
เป็นต้นอย่างนี้นะฮะ
เป็นธุรกิจขายตรงที่ ประสบความสำเร็จอย่างสูงเคยได้ยินว่ามีเป็นขบวนการเอาไปปล่อยเป็นจุดๆๆๆใช่ไหมครับและ
ครับ
ครับ
เป็นธุรกิจที่เข้าสู่ประชาคมอาเซียนมาตั้งนานแล้ว นะครับต่างชาติถึงกับยกโขยงเข้ามาทำธุรกิจนี้ในประเทศเราตั้งนานแล้วนะฮะ
อืม
เป็นความร่วมมือของอาเซียนนะฮะมาได้เลย
ก็มีที่นั่งที่โต๊ะ
ก็มีมานานแล้วก็คิดดูว่ามันดีอย่างไร
ครับ
อ่าเต๋อรู้สึกยังไง
ครับ
คือ เอาเอาในแง่ตอนที่ผมแสดงก่อนนะครับ
ครับ
ผมเริ่มรู้สึกเชื่อขึ้นเรื่อยๆว่าตัวเองเป็นขอทานมากขึ้นเรื่อยๆ พอระหว่างที่ผมขอไปเนี่ยก็จะมีคนทั้งให้ไม่ให้บางคนไม่ไม่อยากสบตาไม่อยากยุ่งเดินแบบขยะแขยงอะไรอย่างนี้ก็มี แต่ว่ามีคนหนึ่งที่ฉุกคิดมากเลยครับ
ครับ
คือเป็นเขาเป็นป้าคนหนึ่งผมก็เดินมาเป็นป้าขายกระเป๋าเล็กๆอะครับอยู่บนทางเดิน
ครับ
ผมก็ไปถามเขาตอนนั้นไม่มีกล้องถ่ายอยู่ ผมก็ไปถามว่าพี่ครับผมขอตังค์ได้ไหมครับ ผมหิวข้าวมากเลยครับเนี่ยทำเสียงไปครับเขาก็บอกอุ้ยน้องมือดีอย่างนี้มาขอพี่ไม่ให้นะน้องป่วยหรือเปล่าถ้าน้องป่วยอ่ะ
อืม
พี่จะพาไปรักษา
อืม
แล้วมาทำงานแต่ว่ามาขอตังค์แบบเนี้ยไม่ให้
อืม อืม
อืม
แล้วรู้สึกยังไง
โอ้โหรู้สึกเหมือนโดนด่าครับ เพราะ
ก็โดนนะดิเออ
ใช่เพราะว่าในตอนนั้นน่ะเรากำลังเชื่ออยู่ว่าเราเป็นขอทานที่จะขอเงินนะครับ แล้วพอเขาพูดแล้วมันแบบเฮ้ยมันจริงนะคือแบบน้องป่วยเป็นไรน้องขาเป๋หรือน้องสุขภาพจิตไม่ดีถ้าให้เขาเสนอความช่วยเหลือว่าพาไปที่โรงพยาบาลไปรักษาให้หายเนี่ยเขายอม
อ่า
มากกว่าที่จะให้เงิน ผมก็เลยรู้สึกว่าอืม หรือว่านี่คือความคิดที่ถูกต้อง
คำพูดก่อตั้งที่คุณเริ่มต้นโครงการนี้ก็คือว่าเราถูกจับเป็นตัวประกันของความสงสาร ใช่หรือไม่
ผมคิดว่าใช่เพราะว่า เราอยู่เฉยๆนะตรงนั้นแล้วมนุษย์ทุกคนก็โดนแรงผลักดันในการช่วยเหลือผู้อื่นให้กระทำสิ่งนู้นสิ่งนี้เสมอมาแต่ทีนี้ถ้า เราดูอันนี้แล้วนะฮะอย่างน้อยผมกับเต๋อเนี่ย มันก็ต้องไประดับอีกขั้นหนึ่งว่าการทำดีนั้นเราต้องเช็คตัวเองว่าเราทำดีเพื่อตัวเองหรือทำดีเพื่อผู้อื่นกันแน่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อผู้อื่นจริงๆอาจจะจำเป็นที่ต้องรู้ว่าผลลัพธ์ของการทำดีของเรามันคืออะไรนะครับผม
ผมเชื่อว่านี่เป็นการ ทำโครงการเพื่อให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้ชมอยู่ คิดถึงเรื่องนี้ว่าท่านรู้สึกอย่างไรท่านมองมันอย่างไรไม่มีคำตอบใดถูกไม่มีคำตอบใดผิดและผมยังรู้สึกในทางบวกว่า ทำไมเรายังมีขอทานอยู่ในเมืองทำไมเรายังมีผู้คนแบบนี้อยู่ เพราะ สำหรับผมนะ เพราะคนไทยโดยพื้นฐานจริงๆเป็นคนดีครับ มากๆขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อ
ขอบคุณสิงห์ขอบคุณเต๋อจ้ะ
ครับ
ว่า
อ๋อผมจะบอกว่าเงินที่ได้มาผมให้มูลนิธิไปนะครับไม่ไม่ได้เก็บไว้ใช้เองอันนี้อันนี้เรื่องจริง
ก็
ครับผม
ใช้ไปสิบบาทไงหมูปิ้ง
ขอบคุณมากครับ
เออหมูปิ้งไปสองไม้มันหิวจริงไม่ไหว
เออคอร์รัปชันมันเริ่มจากตรงนี้นะเต๋อนะเออเต๋อต้องเข้าใจนะว่าเราไม่สามารถปล่อยตัวได้นะ
โอ้ยเออ ครับไปไป
ขอบคุณครับนี่คือวรรณสิงห์ครับและนี่คือเต๋อครับ